ฮัลโหลครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมจะดู YouTube นะครับ
ขอให้เป็น safe house safe zone จะได้ checkpoint ก่อน
ผมดูช่องนี้
นะครับ
บ่อยนะครับ
ไม่ใช่แฮะ
แต่มันจะ
เหมือนจะไม่ใช่ครับ
หยาบคายหน่อยนะครับ
งั้นมาเช็คก่อนก็ได้ อันนี้น่าจะเป็นบ้านประกอบฉาก
แต่ผมก็ชอบนะ เกมเนี้ย
ใช่ใช่เข้าไปไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ประกอบฉากโอ้โห ถามจริงสร้างมาเพื่อ อะไรเนี่ยเข้าไปไม่ได้ โอ้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับดีแล้วเราจะได้มุ่งไปยังเป้าหมายเราเลย ก็คือตรงนี้นะครับแล้วก็มาตรงนี้แต่ว่าจากที่ว่ามันมีปืนพก ขอบทอง drop อยู่เพราะงั้นผมเชื่อว่าปืน snipe ขอบม่วงมันก็น่าจะยังอยู่แหละนะผมว่า มันก็น่าจะยังอยู่ครับ อ๋อต้นไม้ <laughs> กูเห็นอะไรมาเป็นตะคุ่มตะคุ่มใหญ่ๆนี่กูตกใจไว้ก่อนเลย ยังดีเป็นต้นไม้ดีแล้วครับพี่ ถ้าพี่เป็นอะไรที่มันไม่ใช่ต้นไม้นี่ผมก็จะ คิดหาทางอ้อมไปอีกแหละซึ่งมันไกลอีกแกเข้าใจไหมมันแบบต้องอ้อมไกลอีกอะเฮ้ยตอนเช้าแล้วเว้ยเฮ้ย กว่าจะเช้าเนี่ย อันนี้เป็นโกดังเก็บของนะ น่าจะ มีตู้คอนเทนเนอร์เขียวด้วย โกดังเก็บของเหรอ คงไม่มีตัวบักเอกก็พอเนาะ ตัวขนาดกลางๆแบบเป็นหุ่นธรรมดาเนี่ยยังพอว่าสู้ไหวอยู่หุ่นเขียวก็สู้ไหวอยู่แต่ว่าหุ่นสายคาดสีแดงเนี่ยไอ้นี่ไม่ไหวครับขอเป็น safe zone เฮ้ยมีไอ้นี่ด้วยที่ spawn จักรยานเอ้ย safe zone แน่นอน ขอบคุณครับ เราจะได้ไม่ต้องวิ่งไกลอยู่แล้วก็วิ่งแบบเสียวตูดอยู่นะ safe zone ระเบิดวิ่งดูดิมัน drop เนี่ยดูดิขนาดเป็นพื้นที่บ้านธรรมดามัน drop ของมาให้โคตรเยอะเลยอ่ะเพราะงั้นมั่นใจได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยเราเข้าสู่เขตฮาริโฮแล้ว นะครับ เพราะงั้นจงระวังให้ดี คุณอาจจะเดินไปได้แค่ไม่ถึง19คุณก็จะลงไปนอนคุยกับรากมะม่วง แป๊บหนึ่งนะในนี้มีอะไรไหมเอ๊ะกลอง เอ๊ะไม่เอาทิ้งอย่างเงี้ยอุตส่าห์ไม่พูดไม่หวังแล้วนะยัง drop ของกากมาให้ โอ้ผ้าเบรกเขียวผืนใหญ่ด้วย วิทยุเอาไปสักเครื่องแล้วกันขอให้ฟังเพลงตอนเครียดๆสักเมื่อไหร่แล้วเอาไปเปิดล่อเดี๋ยวอุ้ย ผมสีทองด้วยกับ lockpick ทรงผมโคตรเท่แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนทรงก่อนนะเปลี่ยนทรง นี่แต่มันไม่เข้ากับหน้าตาสักเท่าไหร่เนี่ย เอาทรงนี้แล้วกันมันออกจะเข้ากับความพังๆของนาย กางเกงเนี่ยมันออกพังด้วยพังแนวสไตล์วินเทจผสมกันปนเปกันไปมั่วหมดเลย มีถังระเบิดด้วยออกไปสัก2ถัง นี่แน่ผมไม่อยากเก็บไปเยอะนะเพราะเดี๋ยวน้ำหนักมันจะล้น เยอะเกินไปก็ไม่ดีครับแบกไปไม่ไหว นี่เปิด ตู้เปล่าโอเคไม่เป็นไรครับ มีตู้โทรศัพท์ด้วย โทรหาใครดีวะกล้องมาช่วยคุณหน่อย มันโหดมากเลยตรงนี้ เอาละมาตรงนี้ได้เลยครับต่อให้เราหกล้มคุกคานหรือตายก็เหอะสบายใจได้เลยเพราะว่าเรามีบ้านแล้วนะบ้าน safe zone ตอนเช้าแล้วเว้ยมันต้องอย่างนี้ เล่นตอนกลางคืนมาตั้ง3 part แล้ว ตอนเช้าบ้างคือก็อย่างที่บอกไปว่าตอนกลางคืนเนี่ยกับตอนเช้าเนี่ยมันจะนานพอๆกันเลยนะก็คือตอนเช้าจะนานมากตอนกลางคืนก็นานมากเหมือนกันครับ เพราะงั้นกว่ามันจะเป็นตอนเช้านี่ก็ลำบากใช่ย่อยใครๆก็ชอบเล่นตอนมันสว่างๆนั่นแหละนะ เพราะงั้น เช้านี่แหละดี โอ้ยขึ้นทางไหนอีกวะเนี่ย ทางนี้ทางนี้ นั่นไง อาวุธหนึ่งแล้วก็ mission หนึ่ง อาวุธหนึ่ง mission หนึ่งแต่ไม่รู้จะได้เอาหรือเปล่านะ ขึ้นไปดูก่อน โอ้ โห เยอะจังเลย แต่ว่าอย่าให้เขารู้ อย่าวิ่งด้วยอย่าให้เขารู้แล้วกูวิ่งเลยนะ ย่องดีกว่าย่องย่อง โอ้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  ไม่ไม่ไม่ ไม่เอาไม่มีอะไร ไม่มีอะไร นี่แน่ ก็แค่คนเดินดิน tier 2แล้ว เอ้ย เอ้ย ยิงยากจังวะเนี่ยไอ้นี่ก็ยิงกับปืน snipe เลยว้าย โอ้ย มาเป็นกระสุน rocket launcher เลย โอเคโอเคโอเค ใช้ผ้าก่อน เพิ่มขึ้นอีก 20% นี่แหละ เพิ่งไป up level มาเอ้ย 20% แน่เหรอ ดูอย่างน้อยๆนะ ใจ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะขอแบบ stealth แบบเงียบๆไม่เงียบแล้วแหละ ตีนตื่นแล้วโอ้ย โอ้ยเต็มหน้า
part นี้มันก็นานอยู่นะครับ
แป๊บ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  คือแบบ
ทนกันหน่อยนะ
กูแค่เล็งกล้องมึงยิงกูแล้วอะ ยังไม่ทันกดยิงเลย ไหนอะ แอบอยู่ไหนแล้ว โอ้ย ไอตัวเป้าสีแดงอะก็คือตัวยิงกับกระสุน rocket launcher เราต้องระวังไอตัวเป้าแดงให้มากที่สุดให้มากที่สุด โว้ยขึ้นยากจริงๆเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่แน่ เอ้ยเรียบร้อยโอ้ยเชี่ย อยู่ก่อนอยู่ก่อน แล้วก็ปาแฟล่อกูอยู่ฝั่งนู้นไปเลย กูอยู่ฝั่งนู้น มันบอกกูเห็นมึงแล้วกูไม่โง่ตามหรอกอ๋อเหรอ เอ้ยโอ้ยไอ้นี่จะเป็นลูกซองหรือไงวะเนี่ย โคตรเจ็บเลยครับ ยิงอัดไปแค่ไม่กี่นัดเอง เลือดลดไปเกินครึ่งหลอดเลยอะ ไหนวะ อยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนแล้ว พี่อยู่ไหนแล้ว ต้องส่องดูก่อนไอตัวยิง rocket launcher ตายแล้วนะเพราะงั้นโอเคสบายใจหน่อยนึง หน่อยนึงอะนะยังมีไอตัวหมาใช้ลูกซองอยู่ ไอตัวนี้ก็โหดใช้ได้เลยแหละ นู่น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 โอ้ย ไม่แน่ เฮ้ยมีอีกไหม หมดเถอะ เอ้ยนู่นนู่นนู่น นี่แน่เรียบร้อย เพลงเงียบไหม หมดโอเคเพลงเงียบ ว้า ลำบากใช้ย่อยครับไอ้ตรงนี้เนี่ย ตัวใหญ่มันกำลังจะมาแล้วต้องรีบค้นต้องรีบค้นเร็วเข้าซากหมาเดี๋ยวค่อยค้นก่อนก็ได้ คนที่สำคัญสำคัญก่อน สำคัญสำคัญก่อน เสียงมาแล้วเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า ขอโดปืนกล่องปืน
อาจจะมีค้างหน่อยนะครับ
โดกระสุน รู้หมด take all เลย loot โอเค ไอ้นี่ rocket launcher ด้วยนี่ไงกล่องอาวุธ จะเป็นปืน เอ้ยเกือบฟ้า <laughs> ขอบเขียวโว้ย อะไรวะ เฮ้ยนี่ปืนนี่ ขอบสีอะไรเอ่ยแต่ว่าดูจากรูปร่างสภาพดีด้วยน่าจะขอบฟ้าเป็นขั้นต่ำอย่างน้อยๆนะ คิดว่านะครับเดา ขอบฟ้าไหม ขอบฟ้าจริงด้วยนี่ไง อ๋อคนละปืนกับอันนี้ด้วยนะครับนี่ครับ อย่างน้อยก็ได้ปืนกลใหม่เว้ย ปืน Assault Rifle ปืนกลหนักอ่ะ โอเคถือว่าได้ของดีศพ ขนกระสุน กระสุนสไนหายากมากเลยอ่ะ ผมแทบไม่เจอเลยเนี่ยกระสุน Barrett กล่องดำอ่ะ โอเคต่อไปก็คนซากหมาซากหมามีคนอีก กระสุนเยอะเยอะ น้องหมากระสุนปืนกลเบา ลูกซอง3 นัด ไอ้นี่พาเป็นเดท1ผืนขอบคุณครับ มีกาวด้วยให้ดมแก้เครียดขอบคุณครับ ศพคนด้วย โอ้ยนี่ยังเยอะเว้ย พี่ตายนี่พี่ตายคุ้มนะเนี่ย <laughs> ตายคุ้มแล้วของ drop เยอะดีชอบ อุ้ยหนักแล้วเนี่ยมันวิ่งไม่ได้แล้วครับ ชิบหายแล้ว ทิ้งอะไรเด้ระเบิด6 ลูกพามาทำไมวะเนี่ย ระเบิดติดตั้งอีก4 ลูก64 กิโล หนักเกินแค่ 0.3 เอง ทิ้งอะไรดีครับ ปืนพกแล้วกันทิ้งไปเลย ปืนพกขอบเขียวเองนะครับ ปืนพกใช้นี้สวยเนี่ยถอดกระสุนออกก่อนต้องอย่าลืมถอดกระสุนออกที่ว่าจะทิ้งนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเผลอๆมันอาจจะทิ้งไปทั้งลูกกระสุนด้วย นี่แน่เฮ้ยลูกอีกตั้ง2 กิโลเฮ้ยเดี๋ยว มีคนตรวจเจอ เผาขนเกินไปแล้ว พี่จะเผาขนผมเกินไปแล้ว มันมาทางนี้แล้วด้วย Oh no Oh my god Oh my god Oh my god โอ้ย
ขอโทษนะครับที่ผมกดหลายครั้ง พอดีผมบอก
เห็นกูแหละ เห็นกูแหละโอ้ยมันพ่นปืนไฟมันพ่นปืนไฟ
ผมจะไม่พูดนะครับ
อ้ายเจ็บ กูเจ็บไปหมดแล้ว โอ้ยไอตัวพ่นปืนไฟด้วย โอ้ย โอ้ย ขึ้นขึ้นขึ้นเชี่ยขึ้น เอ้ย นั่งโยกอยู่ได้วาย กระโดดลงมาก่อน โดดลงมาทันโว้ยกูไปแล้ว โอ้ยโอ้ย วิ่งก่อนโอ้ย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 เชี่ย
ขอโทษเลยครับที่มีคนส่งไลน์มา
ตาย กูตาย โดนล้อม
ขอโทษอีกครั้งนะครับ
โดนล้อม โอ้โว้โว้ โอ้ baby มันไม่ใช่ตัวปล่อยกัมมันตรังสีหรือว่าแก๊สพิษครับ มันเป็นตัวปล่อยระเบิดเพลิงระเบิดไฟระเบิดไฟ วิ่ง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 รอเถอะรอเถอะรอเถอะ อย่าเพิ่งฆ่ากูกูจะไปเอานั่นแล้วหอประภาคารหอประภาคาร สน